สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกทุกวันนะครับ เวลา สองยามครึ่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลุ้นลม เพื่อความบันเทิง เป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย เมื่อวานนี้หลุดนะ ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับสมาชิกเก่าก็ ขอ ให้ทุกท่านกดถูกใจกดติดตามไอ้กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ช่อง วี ไอ พี tammada ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าวันนี้เด้งเด้งเด้งนะ วันนี้ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้านะครับลองศูนย์นะครับเก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้านะครับเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้า เก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแปดแปดเก้านะครับ ส่วนศูนย์ก็ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับอืม ครับตามนี้นะครับ ส่วนตัวรองคือหนึ่งนะ อืมอืมใครชอบหนึ่งก็จัดไปนะครับสำหรับตัวเน้นขอเน้นที่เก้านะครับ ศูนย์นะครับ วิ่งก็ได้นะครับ วิ่ง หรือลูดก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ อืมประมาณนี้นะครับ อืม เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่เก้านะ เน้นที่เก้านะครับอืมส่วนศูนย์ศูนย์นี่เป็นตัวรองนะครับ วิ่งลูดก็ได้นะครับ นี่ครับเก้าตลอดสายเลยนะนะครับ อ่าส่วนศูนย์นี่คือตัวรองนะครับอืมประมาณนี้ หนึ่งคือตัวรองนะครับ เน้นทางไหนเน้นทางนี้นะครับอืม นะครับประมาณนี้ ให้มันถึงสักระหว่าง ระหว่างนี้ก็พอเลย อืมระหว่างนี้ก็ได้ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ออกเที่ยงคืนครึ่งนะ ออกทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับ สวัสดีครับ